มีน้ำมันก็ดีกันยังไงมัน control ง่าย
เบิ่งผู้ละบาทสองบาทมีนะฮะ
โอ้ มันเข้ามามันสิฟันอย่างเดียวเลยแม่ป้อนว่ะโหดจิ๋ม
ครับผม ครับยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ โอเคครับยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ โอเค ได้ข่าวได้ไงได้รูปยังไงไปดูในโทรทัศน์เดี๋ยวนะพระชัยนี่ว่าขาดแต่ก็บางคนว่า สังกะสีมันจะบาดงวงช้างขาดขนาดนั้นเลย
ถอยครับถอยถอย
อยู่เดียวกันนี่นะ ถึงกุ๊กใหม่รอบเบิ่งบ่วะ
สร้างอยู่ดอน